สวัสดีค่ะเย็นนี้นะคะ ใครกำลังมองหากับข้าวนะคะ ว่าเราจะทำอะไรกินนะคะ แนะนำเลยนะคะ หมูทอดน้ำปลานะคะ ใช้หมูส่วนไหนก็ได้ตามที่เราตามใจชอบนะคะ แล้วก็เอามาคลุกน้ำปลา น้ำปลาดีๆหน่อยนะคะแล้วก็ใส่ชูรสนิดนึงนะคะ น้ำปลานิดนึงเลย นี่ค่ะ เรากำลังจะทอดด้วยหม้อไฟฟ้าจ้านี่จ้า มันหอมน้ำปลามากเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอามากินกับน้ำพริกนรกนะคะ แล้วก็แกล้มด้วย อันนี้ผักเออแตงกวานะคะ แล้วก็จะมีผักกาดหอมนะคะ ก็แก้มแนมๆไปนะคะ แก้แก้เลี่ยนนะคะ วันนี้นะคะ เก๋ใช้เป็นส่วนของคอหมูนะคะโอ้ยมันนิ่มมากเลยค่ะนี่เลยนี่เลย ก็จะกินสักสองชิ้นแค่นั้นแหละค่ะ นี่เลยเดี๋ยวสุกแล้วเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจัดจานให้ดูค่ะ นี่นะคะจัดจานเสร็จแล้วนะคะ ฝีมือ คอหมู นี่เลยคอหมูแช่น้ำปลานะคะ นี่เลยกินกับน้ำพริกนรกค่ะ แล้วก็จัดจานนะคะ มีมีผักตามนี้เลยนะคะ นี่เลยเสิร์ฟเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลย โอเคนะคะ กับข้าวเย็นนี้ บ๊ายบาย